ครับ วันนี้เฮามาเล่าค่าวสี่บทฮ่ำนางจมของต้านพญาพรหมต่อนะครับ ก็บทตี้ 1 นี่ก็ได้ไปอยู่แปดต๋อนแล้วนะครับ วันนี้มาเข้าต๋อนตี้ 9 นะครับ ก็ยังว่ามัน ค่าวพญาพรหม <laughs> เป๋นกำ นางจมเปิ้นหนีไปนะก็น้อยใจ๋ จม เสียดสีจมพ่องอู้ ความเก่าความหลังพ่องก็ฮ่ำพันไปเรื่อยๆ นะครับ <laughs> ครับ เฮามาดูต่อแล้วครับ มา ครับ ลักษณะก๋านเขียนค่าวของต้านพญาพรหมเนี่ยนะครับ มาเปิ้นก็เอาหลักก๋านเขียนค่าว โทษที มาจากค่าวหงส์หินนั่นแหละครับ หันก่อ ก็ค่าวเปิ้นได้ชำระค่าวหงส์หินมาตั้งแต่อันสมัยไปฮับราชก๋านตี้ลำปางเนาะครับ ก็เปิ้นได้อันชำระมา เปิ้นก็จื้อก็จ๋ำเนาะครับ ค่าวหงส์หิน ลักษณะเปิ้นอย่างใดอย่างใด มีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างใดนะครับ หันก่อ สรุปแล้วเปิ้นก็ใจ๊หลักก๋านอันของจากค่าวหงส์หินนะ ก็คือค่าวโบราณน่ะ เจ็ดตั๋วเตียวสามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า โอเคนะครับ มันก็จะทำหื้อวรรคตี้ 1 และวรรคตี้ 3 เนี่ย เป๋นสามกำเป๋นส่วนใหญ่นะครับ ยกเว้นนะครับ ถ้ามันอธิบายความชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นสี่กำได้มันนะ มันก็เป๋นอะไรครับ มันก็คล้ายๆ กลอนแปดตลาดในภาคกลางนะครับ เพราะว่า 1 บาทมันมีอยู่แปดกำ <laughs> ถ้าเขียนนะ มันอธิบายความบ่แน่น บ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมมาเป๋นเก้าได้ มันก็อันแบบคล้ายๆ กั๋นนะครับ ครับ เอามาดูไอ้ฉันทลักษณ์ดีกว่านะครับ ค่าวโบราณเนี่ยมันมีฉันทลักษณ์โดยเฉพาะของเปิ้นนะครับ มาค่าวอันพญาพรหมเนี่ยเปิ้นก็เอามาจากค่าวหงส์หินนะครับ ค่าวหงส์หินนี่ถือว่าเป๋นอาจ๋ารย์พญาพรหมนะครับ มา เปิ้นก็จะมีอัน ปกติแล้วค่าวมันก็จะมีอยู่สามบาทนะครับ บาทตี้ 1 นะ <laughs> พอดีมันสลับกั๋นหน่อยนะครับ บาท 1 บาท 2 บาท 3 หันก่อ ต้านจะนับบาท 1 บาท 2 บาท 3 ต้านจะฮู้ได้ใดครับ ก็ดูต๊ายบาทนั่น หันก่อ กำต๊ายบาทมันลงด้วยสามัญเดียว หันก่อ อันนี้ก็คือบาทตี้ 1 นะครับ อันกำต๊ายบาทลงด้วยไห้ เสียงโทพิเศษนะ อันนี้ก็บาทตี้ 2 กำต๊ายลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ฟ้า เสียงตรียาว อันนี้ก็คือบาท 3 หันก่อ มันก็มีเต้าเอี้ยนะครับ ค่าวสามบาทนะครับ เอาละ 1 บาทเนี่ยมันก็จะมีอยู่สี่วรรคนะ วรรค 1 วรรค 2 วรรค 3 วรรค 4 หันก่อ โอเคนะครับ อันต๊าย แต่ละวรรค แต่ละวรรคอะ เปิ้นก๋ำหนดเสียงมาหื้อมาตั้งแต่โบราณ ตั้งแต่ค่าวหงส์หินมาแล้วนะครับ <laughs> น่าจะไปเปลี่ยนแปลงมันบ่ได้นะครับ หันก่อ <coughs> โทษที จะไปเปลี่ยนแปลงกับเปิ้นบ่ได้นะครับ เปิ้นหลักก๋านเปิ้นมาเขียนมาอย่างนั้น นะครับ เฮามาไล่กว่าแล้วนะครับ มา เอาละ วันนี้เฮาขึ้นบาทก้อมบาทตี้ 2 ก่อนนะครับ หันก่อ เนี่ย หันก่อ อันวรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 2 ในบาทก้อมเนี่ย เปิ้นบอกว่าลงเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ จู้ เป๋นเสียงตรียาวครับ ก๋านนับเสียงตรีนั้น ท่านต้องนับแบบอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ เสียงของไตยวนเจียงใหม่หรือภาษาไทยนะครับ จะไปเอาอันเสียงไตลื้อมาปลอมปนนะครับ โอเคครับ วรรคตี้ 2 เนี่ยลงด้วยเสียงจัตวานะครับ ใจ๋ เสียงจัตวานะครับ อันวรรคตี้ 3 นะลงด้วยเสียงสามัญครับ ไป ไป วรรคตี้ 4 นะลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง ไห้ ไห้ <laughs> โทพิเศษโทเมือง อันเนี้ยนะมันเป๋น เอี้ย มันโทพิเศษโทเมือง มันเป๋นของอันไตยวนนะครับ จะไปไตยวนอันเจียงใหม่ สระบุรี ไตยวนราชบุรี ไตยวนสีคิ้ว ไตยวนเจียงแสน อันเดียวกั๋นหมดอะ เขาเผ่าพันธุ์ไตยวนนะครับ มันจะไห้ <laughs> ได้ เนี่ย มันเป๋นอย่างเก๊า หันก่อ มันเป๋นอย่าง ผ้า มันเป๋นเสียงไตยวนอัน เสียงกำเมือง เสียงโทเมือง <coughs> ของไตยวนเจียงใหม่มันเป๋นอี้ครับนะ บ่ไห้ อันภาษาไทยเปิ้นออกเสียงอันโทปกตินะครับ บ่ไห้นะครับ <laughs> อันไตลื้อกับไตยองเปิ้นอันเสียงเอกนะครับ ไห้นะครับ บ่นี่ก็เป๋นบ่ไห้ <laughs> เอาละ ละ ละ ท่านอย่าไปเอาเสียงไตลื้อกับไตยองมายุ่งนะ เอาละ ได้ไปบาทนึ่งนะครับ เอาบาทตี้ 2 บาทตี้ 3 ครับ <laughs> บาทตี้ 3 เนี่ย วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 เนี่ย เปิ้นบอกว่าลงในเสียงสามัญหรือจัตวา ใจ๋ เป๋นเสียงจัตวาครับ อันวรรคตี้ 2 นี่ลงในเสียงโทพิเศษโทเมือง ได้ โอเคนะครับ อันวรรคตี้ 3 นี่ลงในเสียงสามัญครับ ไป โอเคนะครับ อันวรรคตี้ 4 นะ ลงในเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ฟ้า เป๋นเสียงตรียาวครับ โอเคนะครับ วันนี้ตรียาวเสียหมดนะครับ <laughs> เอาละ ได้ไปสองบาทละ ฉันทลักษณ์นะครับ อันนี้เฮามาเถิงบาทตี้ 1 แล้วครับ <laughs> วันนี้ตี้มันมีขีดอยู่ไหนมา วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 มันก็เหมือนเดียวกับวรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 นะ ลงในเสียงสามัญหรือจัตวาก็ได้ เอา เป๋นเสียงสามัญนะครับ เอาเป๋นเสียงสามัญนะครับ วรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ยาวก็ได้ ลา เสียงตรียาวครับ หันก่อ วรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง ผ้า ผ้า เสียงโทพิเศษโทเมืองครับ <laughs> โอเคนะครับ มันมีตี้เดียวในโลกนะครับ ขออันจ้วยกั๋น ลูกหลานขอจ้วยอันอนุรักษ์กั๋นไว้เน่อ วรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ เขียว เขียวนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กำหน้าของไอ้สองตั๋ววรรคตี้สี่เนี่ย ไอ้เนี่ย เปิ้นจะมีอันสามัญ สามัญ หรือจัตวาสามัญเต้านั้นเนี่ยครับ หันก่อ ไอ้ผื่นเนี่ย หันก่อ เป๋นเสียงจัตวานะครับ หันก่อ เปิ้นจะมีแค่สองเสียงนี้ครับ โอเคนะครับ ของต้านพญาพรหมเปิ้นจะมีสามัญ สามัญ หรือจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ โอเคนะครับ นี่คือฉันทลักษณ์ค่าว ค่าวสี่บทของต้านพญาพรหมนะครับ หันก่อ <laughs> ต้านหันแล้วก็เอาไปเขียน ต้านก็ไปจ๋ำจื้อแล้วก็ไปเขียนไว้ จะบ่หื้อมันผิดนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป ต้านฮู้แล้ว ฉันทลักษณ์แล้ว ต้านฮู้ว่าเปิ้นฮ้องว่าค่าว มันเพราะเหตุใดครับ หันก่อ มันก็เพราะอย่างนี้นะครับ หันก่อ เปิ้นเอากำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาทไปก้องกับต๊ายวรรคตี้สองของบาทต่อไปนะครับ หันก่อ มันจะเป๋นอย่างนี้ไปกู้บาทกู้บาทนะ ก้องมันก็ไปเรื่อยๆ นะครับ ก้องกั๋นไปจ๋นยาวเหมือนเจื้อกค่าวไปเลย <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ กำต๊ายของบาทตี้สองนี่ ไห้ เปิ้นก็มาก้องกับได้ ต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้สามเนี่ย หันก่อ สระไอ สระไอ สัมผัสกั๋น สระไอ สระไอนะครับ <laughs> กำต๊ายของบาทตี้สามเนี่ย ฟ้า เปิ้นก็มาก้องกับลา หันก่อนะ ก้องกับลาของอันต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้นึ่งเนี่ย ของบทต่อไปเนี่ย หันก่อ หันก่อ ขนาดบทต่างคนต่างบท เปิ้นก็เอาสระไปก้องกั๋นนะครับ หันก่อ กำต๊ายของอันบาทตี้นึ่งเนี่ย เดียว เปิ้นก็มาก้องกับเกี่ยว ต๊ายของอันวรรคตี้สองของบาทตี้สองเนี่ย หันก่อ โอเคนะ หันก่อ หันก่อ เนี่ย มา เป๋นไงมา มันก็จะก้องไอ้ไปเรื่อยๆ แล้วก็มันบ่มีเผียวเลยนะ ก็มันยาวเหมือนเจื้อกค่าวนะ <laughs> ต่อไป ต่อไป อันเจื้อกเปิ้นบ่อู้ละ เปิ้นฮ้องค่าวอย่างเดียว บ่าเดี่ยวก๋ายเป๋นค่าวไปหมดแล้ว โอเคนะครับ เอาละ ต้านก็ฮู้แล้วนะครับ ฉันทลักษณ์ก็ฮู้ละ อันก๋านสัมผัสระหว่างบาทนะ หันก่อ ระหว่างวรรค ระหว่างบาทฮู้แล้ว ระหว่างวรรคยังบ่ฮู้เลยนะ <laughs> เอาละ เอาละ เอาระหว่างวรรค เฮามาอู้วรรคนึ่งวรรคสองก่อนนะครับ หันก่อ วรรค 1 วรรค 2 เนี่ย ปกติแล้วค่าวหงส์หินเนี่ย เปิ้นจะเน้นนะครับ เน้นในก๋านสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ หันก่อ เปิ้นบ่ได้เน้นเอาสระไปก้องกั๋นนะครับ หันก่อ แต่ท่านพญาพรหมนี่ก็พยายามเอาสระไปสัมผัสกั๋นหื้อได้พ่องนะครับ หื้อได้นักๆ หน้อย โอเคนะครับ มันก็จะดีกว่าค่าวหงส์หินสักหน่อยนะครับ หันก่อ เอาไปก่อนแล้วนะครับ หล่อนเป๋นจู๊นอกเนื้อ <laughs> นอกเนื้อ หันก่อ มันบ่มีสระอู สระอูตรงนี้ หันก่อ หันยังครับ เปิ้นบางพ่องเปิ้นก็เอาแบบอันค่าวหงส์หินแล้วก็มาหา โอเคนะครับ เมียกิ้นเตรียมใจ๋จักหา หันก่อ มันมี เพ่ไหนมันอยู่นะเพ่ จักหาเนี่ย จักหา หันก่อ มันมาสัมผัสอะไร มาจักหา ไหนได้อยู่ตางหลังปู๊น โอเคแล้ว สัมผัสไก๋ๆ บ่อยมา โอเคนะ หันก่อ มันเป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะครับนะ ต่อไปนี่เนาะ สั่งบ่กึ๊ดเอาแม่เก๊า เนี่ยเก๊าซอนลาเนี่ย โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้สัมผัสสระเอา สระเอานะครับ หันก่อ เต็มเป้านะครับเนี่ย โอเคนะครับ อันนี้สัมผัสสระนะครับ หันก่อ เมาะม้อยเนื้อเจอจม หันก่อ อันนี้ก็แบบอันค่าวหงส์หินละ สรุปแล้ววันนี้ก็ <laughs> แบบค่าวหงส์หินมีนักกว่านะครับ <laughs> โอเคนะครับ โอเคนะครับ แม่ สรุปแล้วมันก็ 50-50 นะ ของท่านพญาพรหมนะครับ สัมผัสระหว่างอันวรรค 1 วรรค 2 เนี่ย เปิ้นก็จะสัมผัสแบบอันสระแบบ 50-50 นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะครับ วรรคตี้ 2 วรรค 3 อันนี้ของบาทก้อมเนี่ย หันก่อ ปกติแล้วอันสามตั๋วเหลียวนะครับ หันก่อ สามตั๋ว หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย มันจะต้องทำหน้าตี้เหลียวมาหาต๊ายวรรคตี้ 2 นี่เสมอ หันก่อ ด้วยสระ หันก่อ ไปเหลียวมาหาใจ๋ <laughs> โอเคนะครับ อันนี้สำหรับบาทก้อมนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ มันก็มีข้อยกเว้นอยู่นะครับ <laughs> ว่าไปนี่มันเป๋น โทษทีครับ กำว่าไปนี่มันเป๋นเสียงอื่นๆ เนี่ย เป๋นไป เป๋นไป เอาละ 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 มันจะอยู่ตะนิ่มได้ละ ถ้าเป๋นเสียงอื่นๆ นะ เพราะว่าอันต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย มันบอกว่ากำหนดว่าเป๋นเสียงสามัญครับ จะต้องเอาไปกับไปมาไว้ตังหน้าปู๊น แล้วเอาลงเสียงอันสามัญอยู่ตรงนี้ หันก่อ แล้วก็แต่งเป๋นหัวหื้อโยงเห็นนะครับ หันก่อ ก็โอเคนะครับ อันนี้คือข้อยกเว้นนะครับ <laughs> ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ยครับ อันนี้ก็สามตั๋วเหลียวนะครับ หันก่อ อันนี้พอดีเป๋นสี่ตั๋ว หันก่อ ไปเหลียวมาหาได้ เหลียวแบบสระ หันก่อ อันนี้ก็ยังมีข้อยกเว้นหื้อนะครับ หันก่อ ยกเว้นก็หื้อสัมผัสอันแบบอัน เอามือนี่ก็ได้ไง มา ไก๋มือขอกฟ้านี่ก็บ่ต้องเอาไก๋มา อันนี้ไก๋ <laughs> มันสัมผัสจะนิ่มได้มา โอเคนะครับ เอา หมายความว่าเอาเสียงอื่นๆ นะ เสียงมือนะ หันก่อ จะหาไหนได้กับไก๋มือขอกฟ้า หันก่อ ก็ได้นะครับ หันก่อ ก็ได้ตึงสองอย่างนะครับ แบบอันเหลียวแบบสระก็ได้นะครับ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ หันก่อ ต่อไป อันวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทก้อมนี่แล้วก็ หันก่อ อันนี้ก็เหมือนเดียวกับอันบาทตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 น่ะ จะเหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบอันเนื้อเรื่องก็ได้ หันก่อ พอดี ผ้าเหลียวมาหาล้า เออ นี่ โทพิเศษเหลียวมาหาตรีเนี่ย หันก่อ ก็ได้ก็ดีนะครับ สระอา สระอา หันก่อ หรือเป๋นอันอื่น เสียงอื่นก็ได้ เออ บ่ใจ้เสียงอื่น เสียงโทพิเศษอันสระอื่นๆ นะครับ หันก่อ ก็ได้สองอย่างนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันต่อไปนะครับ วรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะครับ อันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของอันบาทตี้ 1 และบาทตี้ 3 เนี่ย อันสมัยอัน 100 ปี๋ตี้แล้วนะครับ โฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋น่ะ เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ มา เปิ้นถือว่าอันสองตั๋วหลังเนี่ย อาจจะไปสัมผัสกับสามตั๋วหน้าได้ ด้วยสระหรือด้วยอักษร อย่างเช่นในอักษรอะ พ พ เนี่ย ผืนผ้า ผ้าผืนเนี่ย หันก่อ อันนี้คือก๋านสัมผัสภายในวรรคเหรอ หันก่อ แต่อันบนนี่บ่สัมผัสนะครับ แต่เปิ้นก็บอก เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นเมื่อสมัยนั้นน่ะ แต่ปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกออกเป๋นสองวรรค สองวรรค หันก่อครับ หันก่อ เหมือนตี้เฮาหันปัจจุบันเนี่ย เพราะว่าต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นลงด้วยเสียงโทพิเศษแล้วครับ <laughs> เปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้น <laughs> ผ้า ต๊ายวรรคตี้ 1 ต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญ เปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ท่านโปรดเข้าใจ๋ไว้นะครับ สำหรับบาทตี้ 3 และบาทตี้ 4 ของค่าวก้อมเนี่ย ก็อันนี้ก็บ่จ๋ำเป๋นจะต้องสัมผัสกั๋นนะครับ เอาแบบตังหน้าเพีย สัมผัสแบบกึ่งๆ หรือบ่สัมผัสก็ได้นะครับ แม่มันเป๋นใช่ไหม วันนี้จากไปบ่น้อยบ่ให้ โอเค นี่เป๋นกำซ้ำวนนะครับ แม่ เอาละ ต้านก็หันมาครับ ลูกเล่นของต้านพญาพรหมนะครับ มันก็คล้ายๆ กับค่าวหงส์หินนั่นแหละ เปิ้นก็เอาจากค่าวหงส์หินนั้นมานะครับนะ แล้วก็พัฒนาหน้อย เน้นหื้อหน้อยนะครับ เน้นก๋านสัมผัสหื้อมันแถมหน้อย แล้วก็มันก็เพราะหน้อย เน้นอื่นๆ หื้อมันแน่นหน้อย หันก่อครับ ต้านพญาพรหมก็เปิ้นก็บ่ละขว้างอันหลักเกณฑ์ของอันค่าวหงส์หินนะครับ ตี้เปิ้นจะเน้นหื้อมันม่วนนะ เน้นอยู่สามสี่อย่างนะครับ หันก่อ อันเน้นสามสี่อย่างนะ หันก่อ เปื้อหื้อค่าวมันลื่นไหล ก็คืออย่างอี้นะครับ อันแรกก็คือเน้นเอกส่งนะครับ เปิ้นหันเสียงตรีอยู่ตี้ไหน มัน หันก่อ อันเสียงโทพิเศษอยู่ตี้ไหน มันหันก่อ เปิ้นก็จะหาเอกส่งเข้าไปใส่นะครับ หันก่อ หันก่อ หาเอกส่งเข้าไปใส่นักๆ หันก่อ เถิงบ่ได้ก็บ่เป๋นหยัง แต่ขอหื้อมันใส่ได้นักๆ โอเคนะครับ หันก่อ อันเอกส่งนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม้เอกเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงโท แล้วก็เสียงเอก แล้วก็เสียงโทนะครับ หันก่อ อันนี้คือเอกส่งนะครับ อันนี้ อันเดียวไปไล่ก่อนนะครับ อันตี้สองก็คือ กำตี้เป๋นอันอักษรตั๋วเดียวสองตั๋วติดกั๋นนะ หันก่อ อย่างเช่น นอกเนื้อ หันก่อ นอกเนื้อ หันก่อ น น โอเคนะครับ อันตี้สามนะ กำตี้มันเป๋นอันสระ อันตั๋วเดียวสองตั๋วติดกั๋นนะ หันก่อ อย่างเช่น ใน ได้ หันก่อ สระไอกับสระไอ หันก่อ เนี่ย แล้วมันม่วนไปนะครับ หันก่อ อันตี้สี่นะ อันกำซ้ำม่วนนะครับ เมินๆ ก็หยอดใหม่เตื้อนะครับ หยอดบ่อยๆ นี่ก็ดี ยังดี หันก่อ อย่างเช่นเนี่ย บ่น้อย บ่ไห้ <laughs> เนี่ย คือบ่แล้วมันเอาบ่อยู่หั้นนะ แล้วมันม่วนนะครับ บ่น้อย บ่ไห้ <laughs> นี่ก็ซ้ำม่วน เขาเอามาไล่ก่อนนะครับ หล่อนเป๋นจู๊ จู๊มันเสียงตรี อันนี้มันบ่มีอันเสียงเอกส่งก็บ่เป๋นหยัง เว้นไปบ้าง อันเบ้เนี่ย นอกเนื้อ เนื้อมันเสียงตรีไหม เปิ้นก็เอานอกนะ นอกเนี่ยไหม นอกนี่มันเป๋นเสียงโทนั่นน่ะนะ ถือว่าเป๋นเอกส่งนะครับ ถือว่าเป๋นเอกส่งนะครับ นอกเนื้อนะ เอกส่งนะ ส่งเนื้อเนี่ยไหม นอกส่งเนื้อนี่นะครับ หันก่อ ส่งเนื้อ หันก่อ แถมมาป้อมเป๋น น น เอกส่งแล้วก็ น น ตวย ปายใจ๋นะ หนีจากไปบ่น้อย หันก่อ ไอ้น้อยเนี่ยมันเป๋นเสียงตรีนะครับ บ่ หันก่อ บ่นี่มันเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ ส่งน้อย หันก่อ ส่งน้อยนะครับ หันก่อ ส่งน้อย หันก่อ แล้วก็ไห้เสียงโทพิเศษ เปิ้นก็บ่ไห้ ส่งไห้ บ่ฮ้อ บ่น้อย บ่ไห้ หันก่อ บ่ส่งน้อย บ่ส่งไห้ แถมมาป้อมันเป๋นบ่ บ่ ฮะ อันกำซ้ำม่วนแถม หันก่อ มัน โอ้โห อย่างเงี้ยเนี่ย คือลูกเล่นของท่านพญาพรหม เปิ้นเขียนเอี้ยค่าวมันเถิง <laughs> คนตังหลายก็นับถือว่าเป๋นกวีเอกแห่งล้านนาเนี่ย เพราะเหตุนี้แหละครับ <laughs> ต่อไปนะครับ เมียกิ้นเตียมใจ๋จักหา จักหาไหนได้ หาไหนแล้วก็ได้ ได้หา อันได้มันเสียงโทพิเศษเอามา เปิ้นหาเอกบ่ส่งบ่ได้ก็เปิ้นเอาไหนกับได้ หันก่อ เอาสระกู้เนี่ย ส่งก็ได้ หันก่อ จักหาแล้วก็ไหนได้ ไหนได้ นะ หันก่อ มันมีเอกส่งก็เอาไหนได้ <laughs> สระไอ หันก่อ กับไก่มือไป ขอกฟ้า ฟ้าเนี่ยมันเสียงตรีนะครับ ขอกนี่มันเป๋นเสียงเอกนะครับ หันก่อ เอกส่งนะครับ เอกส่ง เสียงเอกอะ เอกส่ง สังบ่กึ๊ด หันก่อ ไอ้กึ๊ดนี่มันเสียงตรี หันก่อ เปิ้นก็เอาบ่เนี่ย บ่กึ๊ด <laughs> หันก่อ เอาแค่บ่นี่ไปใส่ก็บ่กึ๊ดแล้วนะ หันก่อ เอกส่งนะครับ หันก่อ ส่งกึ๊ด หันก่อ แม่เก๊า เก๊านี่มันเสียงโท โทพิเศษโทเมือง เปิ้นก็เอาแม่ส่งเก๊า หันก่อ ล้าเนี่ย ล้าเป๋นเสียงตรี ซ้อนกับเสียงอัน ซ้อนกับเสียงสามัญเนี่ย เปิ้นก็ยืมแม่ไป หันก่อ <laughs> ยืมแม่ตี้ส่งตึงเก๊าตึงล้าเนี่ย ตึงไอ้วรรคนี้นะครับ วรรคนี้ยืมแม่ส่งตึงเก๊าส่งตึงล้า หันก่อ นอนฮ่วมผ้า ผ้ามันอันเสียงโทพิเศษ หันก่อ ไอ้ฮ่วมเนี่ยมันเป๋นอันไม้เอกเสียงโทนะครับ หันก่อ ไม้เอกเสียงโท หันก่อ ฮ่วมผ้าผืนเดียว หันก่อ เอกส่งแล้วก็ฮ่วมผ้าเนี่ย แล้วก็ผืนลงด้วยผืนเดียว หันก่อ ผ้ากับผืนเนี่ยเป๋นก๋านสัมผัสภายใน ผอ ผอ นะ ผอ ผอ หันก่อ ผ้าผืนเดียว <laughs> เดียว หันก่อ เดียวลงสามัญ หันก่อ สองกำต๊ายอันวรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 1 เนี่ย หันก่อ มันจะมีสองแบบเต้าอั้นนะครับ ของต้านพญาพรหมอะ คือเสียงสามัญสามัญ หรือจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ โอเคนะครับ เอา ถ้าต้านฮู้แล้วนะครับ หันก่อ เนี่ยคือลูกเล่นของต้านพญาพรหมค่าวนะครับ ครับ วันนี้มันเสียงมันบ่ค่อยดีนะครับ มันจะอ่านให้ฟังนะครับ มัน เอาละ เสียงมันบ่ดีนะครับ หล่อนเป๋นจู๊นะครับ <laughs> นอกเนื้อปายใจ๋ หนีจากไปบ่น้อยบ่ไห้ โอ้ มันเป๋นกำรำพันพรรณนา <laughs> น้อยใจ๋นะครับ เมียกิ้นเตียมใจ๋ จักหาไหนได้ <laughs> เมียกิ้นแต๊ๆ แล้ว โอ้ กับไก่มือไปขอกฟ้า <laughs> เนี่ยมันเป๋นใช่ไหม โอ้ ไก่ไปปิ๊ดปิ้วเลยประเดี๋ยวนี้ ปุ๊น ลับขอบฟ้า <laughs> สังบ่กึ๊ดเอา แม่เก๊าซอนล้า นอนฮ่วมผ้าผืนเดียว กู้วันกู้วัน นอนฮ่วมผ้ากั๋น <laughs> เมาะม้อยเนื้อ จมเจยกลมเกลียว จ๋าหยอกเคียว ซาบซุบจูบแก้ม หันก่อ มือเบื้องขวา น้าวคอมาแอ้ม ทาหน้านม นวดนิ้ว โอเคนะครับ <laughs> โอ้ หำปันไปอันเขิงขี้เก่าขี้หลัง ปี้จูบตี๋นผม น้องจมหว่างคิ้ว บ่จ๋าโขดคิ้วยินดี เดิ็กเตี้ยงฟ้า ใก้ฮุ่งลอยตี๋ ลอยถี หมอกเหมยธานี ตกลงย้อยก้วย เดือนยี่เดือนสาม ตะลามหนาวด้วย ปี้แฝงคิงตวย เบียดยัด แขนซ้อนแขน สะแกงฮวบฮัด เสียงอืดอ้อนนอนปิง <laughs> โอเคนะครับ โอ้ เขียนไปเรื่อยๆ นะครับ โอ้ น้อยใจ๋ จ่มนะครับ อันเสียดสีพ่อง เล่า <laughs> สะปะสะเปดของท่านพญาพรหมนะครับ เนี่ยคือค่าวตี้เปิ้นล่ำลือนักล่ำลือหนาว่ามันม่วนนะ หันก่อ จึงอันคนทั่วไปยกหื้อเป๋นกวีเอกแห่งล้านนา ครับ ครับ อันบทนี้ ต๋อนนี้มันจบไปก่อนนะครับ เฮามาต่อกั๋นต๋อนหน้านะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ